เอาละครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะเออแต่ว่าวันนี้ครับเราเข้ามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่านักท่องเที่ยวเว้ยเออทุกคนแต่ว่าเกมนี้นักท่องเที่ยวรู้ไหมว่ามันจะไปท่องเที่ยวกับอะไรนี่ไงทุกคนเห็นเรือไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปท่องเที่ยวที่เรือกันนะมันสามารถไปได้สี่คนเลยนะทุกคนแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะไปกันกี่คนจะไปคนเดียวก็ได้นะจะไปกี่คนก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเลยโอเคทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราจะเล่นมันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่น <laughs> เออแปลกมากไปกับเพื่อนได้ไหม <laughs> เพื่อนอุ้ยไปกับเพื่อนได้เลยหวังว่าเพื่อนจะไม่ออกนะเออโอ้ยตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่เรือกันแล้วครับแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนสวัสดีครับผมอุ้ยเท่มากเลยมันซื้อกี่บาทเนี่ยด้านล่างเออไหนดูสิอันนี้คืออะไรกด F อ๋อเลขหนึ่งจะเป็นเข็มทิศนะครับผมเลขสองจะเป็นดาบนะครับอุ้ยฟันได้เลยโอเคอันนี้อะไรทอดปลานะครับตรงนี้อันนี้ต้องซื้อนะอันนี้ก็ต้องซื้อเหมือนกันเป็นเบ็ดตกปลาโอเคทุกคนไหนตรงนี้ล่ะอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะไม่ทราบครับอันนี้น่าจะเป็นอ๋อแผนที่หรือเปล่านะแต่ว่าดูไม่ได้นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ข้างหน้านะรถตะขอก็คือสามารถทำให้เอ้ยนายตกปลาเหรอทำให้เรือหยุดนะครับกด B ก็จะมีช่องเก็บของนะครับทุกคนโอเคถือว่าดีครับกด X ก็คือวิ่งเหรอเอ้ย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 ทิ้งดาบทำไม <laughs> อย่าทิ้งดาบสิอาวุธเลยนะเนี่ยโอ้ยเอ้ยไม่เปิดให้เปิด <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกเฮ้ยเราเจอเจอเมืองแล้วทุกคนนั่นไงเมืองคืออยู่ข้างหน้าเลยเพื่อนเตรียมตัวจอดยังยังจอดเร็วจัง <laughs> ไปอีกไม่ได้หรอเออไปอีกเพื่อนยังไม่ถึงเลยไปอีกสิเพื่อนเอออย่าเพิ่งจอดนายนี่มันรีบจริงๆเลยไปอีกไปให้มันสุดให้มันชนไปเลยเพื่อนโอเคจอดเออพังไหมนะเฮ้ยพังไหมนะอย่าให้มันพังนะเพื่อนอันนี้อะไรอ่ะเก็บไม่ได้เหรออ๋อมันต้องฆ่าซอมบี้เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่เอามันเพื่อนเอามันเออเอามันเอามันเอามันเพื่อน นี่แน่นี่แน่เออตายเรียบร้อยครับซอมบี้ตายแล้วยังเหลืออีกนะยังมีซอมบี้บนเกาะอีก อึบอันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ อึบเอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายเรียบร้อยครับโอเคซอมบี้ตายแล้วตอนนี้ เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ เพื่อนนายใจเย็นๆนะ ตอนนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับบนเกาะ อันนี้เป็นมันไม่สามารถเก็บได้ครับเป็นทองคำนะ เอ่อไม่ได้ครับไม่สามารถอ๋อนี่ไงกด F เออ มันต้องกด F นะถึงจะเก็บได้โอ้โห เพื่อนมันคงเก็บไปแล้วเฮ้ยนี่ไงอึ๊บทองคำวิรวยแน่ๆเลยวันนี้ เพื่อนอย่าเพิ่งไปนะ ไปกันเร็วจังเลยเพื่อนเรายังไม่ เก็บของเลยนะ อึ๊บด้านบนมีไหมตรงนี้ล่ะมันขึ้นได้นะ มันตัดต้นไม้ได้เหรอเพื่อน เอ้ยตัดต้นไม้ได้ว่ะ เอ้ยเพื่อนมันตัดนะไหน อืม อ๋อมันต้องมีขวานใช่ไหมเพื่อน อ๋อขวานที่มันอยู่ตรงนี้เพื่อนมันเก็บไปแล้วนี่ โอเค ตอนนี้เรามีแค่ดาบเราไม่สามารถทำอะไรได้โอเคกด F ก็คือ อ้าวไม่ได้ครับ กด F ไม่ได้ มันกด F ไม่ได้อ่ะเพื่อนทำไงอ่ะ โอ้ย โอเค เอาใหม่ทุกคน โอ้โห มันเน็ตกาก <laughs> บ้าจริง นี่ไงเวลานี้เน็ตมันอ่อนมากเลยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา เริ่มกันใหม่นะไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็ถือว่าแบบเป็นการเรียนรู้กันไปนะครับทุกคน แต่ว่าอืมเราจะเล่นกับใครดีลองเล่นคนเดียวดีไหม เออ เอาผู้เล่นหนึ่งคนครับเพราะว่า ผมอยากโซโล่ไง เออมันจะ โหดขนาดไหนแล้วถ้าเราโซโล่คนเดียวนะครับในการล่องเรือเนาะ เออเออตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับทุกคนมีเกาะมีเกาะซ้ายมือด้วย หรือว่าจะเป็นเกาะเริ่มต้นวะตอนนี้ในกระเป๋าของเรานะครับไม่มีอะไรเลยแล้วก็มาเอาดาบตรงนี้ กด F โอเคได้ดาบแล้วอุ้ยมีขวานด้วยอันนี้ก็กด F ครับ มีดาบแล้วก็มีขวานด้วยนะโอเค มาทุกคนผมว่าเราต้อง ล่องเรือไปแล้วแล้วเราจะไปฝั่งซ้ายมือครับโอเคตอนนี้เรายกขึ้นแล้ว อืม แต่ว่าบังคับเรือยังไงอ่ะ อันนี้เปิดปิดโคมไฟครับบังคับเรือได้ไหมเราสามารถบังคับเรือได้ไหม ไม่ได้ครับทุกคนมันน่าจะไปตรงเรื่อยๆนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ใช่ไหม ใช่หรอมั้งอึ๊บไหนลองปีนขึ้นไปดูด้านบนสิครับว่ามันมีอะไรบ้างโอเคอ๋อกด E ค้างมันก็ขึ้นมาด้านบนเลย ก็ด้านบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม โอ้ให้ตายเถอะอ๋อมันบอกว่าใช้หมวกกันน็อกเพื่อเลี้ยว ควบคุมเรือนะครับใช้หมวกกันน็อก <laughs> อะไรก็ใช้หมวกกันน็อกวะทุกคน เรือนี่เหรอ ไม่รู้อ่ะแต่ว่าตอนนี้เรือของเราน่าจะไปถึงที่ เกาะครับเดี๋ยวเราเตรียมเอาตะขอลงนะเราจะไม่ให้มันชนนะครับไม่งั้นเรือเรามันจะบาดเจ็บเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเรือเราดีๆนะครับ ใกล้แล้วครับทุกคน ขึ้นไปนิดหน่อยนะ ลงโอเค โอ้ โอ้ยชนจนได้บ้าจริง มาต่อไปก็มันมีซอมบี้อยู่ข้างหน้าครับอึ๊บตึงเอออันนี้ตายไปซะเอ้ยเยอะว่ะ นี่เนี่ยเออเอาดิตายอุ้ยเยอะเยอะเยอะทุกคน มาเราต้องช้าๆอุ้ยมันจุกมันจุกอืม อืมอืม ไปหนึ่งเออนี่เออโอ้โห โคตรเยอะบ้าจริงมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนอุ้ยอุ้ยมันฟื้นชิบหายว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโหดว่ะมันโหด มันวาร์ปว่ะทุกคนอีกแล้ว นี่ นี่ค่อยๆจุกครับค่อยๆจุกอุ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปอืม นี่เนี่ยอืม เออโอ้โหเยอะมากทุกคนยังมีอีกตัว อืม มันมาแต่ไหนวะทุกคนเยอะมากก่อนนี้เออ โอ้ยซอมบี้เยอะมากครับ โอเคโอเค เรายังฮิวอะไรไม่ได้นะแต่ว่าเลือดเราเหลือนิดเดียวเอง มาเอาให้หมดครับ นี่เอ้ยเอ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปอือหือซอมบี้วาร์ปบ้าจริง โอเค เรามีทองครับเรามีทอง กด F เพื่อเก็บนะปึ๊บ เอ้ยไม่ได้ว่ะ อ๋อต้องเอาดาบออกก่อนนะครับถึงจะเก็บได้เนาะโอเค ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ มีต้นไม้เดี๋ยวเราเฮ้ยดาบว่ะ ดาบมันไม่เหมือนกันเหรอ อันนี้ดาบของกัปตันอันนี้ก็ดาบ เออไม่เหมือนกันเหรอโอเค ไหนดูซิว่ามันมีอะไรที่สามารถใช้ได้บ้างผมไม่รู้ว่าตอนนี้เรือเรามันเอ้ยทำไมมันเหมือนจะจมมาทุกคนเราต้องตัดไม้ก่อนครับ โอเคไม่รู้ว่าเอาไม้ไปซ่อมหรือเปล่านะโอเคช้าๆครับอืมไม่โดไม่โดนเลย เออ ต่อไปกด F โอเคกด F เพื่อเก็บ ได้แล้ว ปึ๊บไหนดูซิด้านล่างเราเรือมันจมหรือเปล่านะครับเราต้องมาเช็คด้วยนะเพราะว่านี่ไงว่าแล้ว ต้องทำยังไงอะ เอิม ต้องซ่อมเรือ เรามีค้อนไหม เอ้ยเอ้ยทุกคนชิบหายแล้ว เอ้ย ทุกคน เอ้ย ชิบหายแล้วทุกคน เราไม่มีค้อน มันเอาค้อนมาจากไหนอะ โอ้นี่ไง นี่ไง ค้อน โอเค เรามีค้อนแล้วครับ เราเจอค้อนแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค หมดยัง หมดยัง ตรงนี้อีก โอ้โห อืม ชิบหายแล้ว ไม้หมด โอ้ย ต้องไปเอาไม้อีกทุกคน โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เร็วเร็วครับ ไม่งั้นเรือเราจมแน่ ดูดิ มันเริ่มดิ่ง เริ่มดิ่งแล้ว ปึ๊บ ขวาน นี่ นี่ เออ เราต้อง ใช้เวลาสักหน่อยครับ อุ้ย ไม้ตก เออ มา เก็บ ไปซ่อมเรือก่อนครับ ไม่งั้นเรือเราจะจมนะ ถ้าเรือจมมานี่ยากเลยนะทุกคน เออ อุ้ย อุ้ย วาร์ปขึ้นมาบนเรือเลย ซ่อมเสร็จแล้ว ทีนี้ น้ำมันยังอยู่ไหม เหมือนว่าน้ำมันจะยังอยู่ในเรือครับ มันตักได้ไหม ไม่รู้อ่ะ โอเค อันนี้เก็บได้ เปิดปิดโคมไฟนะอันนี้ โอเค อันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ตอนนี้เราก็ซ่อมเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ ตอนนี้เรามาดูบนเรือกันดีกว่าครับ อันนี้มันมี สองนี่ก็คือดาบใช่ไหม เราทิ้งได้ไหม โอเค เพราะว่าเรามีดาบของกัปตันอีกอันอยู่ครับ มา ได้อยู่นะ เดี๋ยวระหว่างนี้ เราไปหาดูกันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะ อยู่เกาะนี้ นี่ไงทอง เออ อุ้ยเกาะใหญ่มากเลยนะทุกคน ตรงนี้มีอะไร มีทองครับ มีทองอันนึง นี่ไง อืม เติบโต เอ้ยเอ้ยเอ้ย ติดติด ตรงนี้ก็ไม่มีทองแล้วนะครับ เหมือนว่ามันจะหมดแล้ว เดี๋ยวลองขึ้นไปดูด้านบนนะ เผื่อมันจะมีแบบแอบทรงแอบซ่อนไง ใช่ไหม เออ อึ๊บ นี่ไง คืออะไรล่ะ อัญ อัญมณีเหรอทุกคน อึ๊บ โอเค ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ คล้ายๆอัญมณีนะ เออ แต่ว่าดีครับดี ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ น่าจะเอาไปขายได้นะ ได้เงินด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา อุ้ย มีความหิวด้วย ชิบหายแล้ว มีความหิวด้วย แล้วหาอาหารที่ไหนอะ ผมว่าผมตายแน่เลยคืนแรก เอ้ย หา หาอาหารที่ไหนอะ ไม่รู้อะ บนต้นไม้มีไหม ไม่มีจริงด้วย เอ้ย หรือว่าต้องตกปลากินวะทุกคน เออ มันมีเบ็ดไง อึ๊บ มันมีเบ็ดไงทุกคน เออ เราว่าต้องตกปลาแน่เลย อันนี้อะไร อุ้ย ถ้ำ เฮ้ย มีถ้ำว่ะ อ๋อ เข้าแล้วก็ออก บ้าจริง เอ้ย เราเอาเบ็ดได้ไหม ชิบหายแล้ว ลืมไปว่ามันมีเบ็ดครับ แต่ไม่รู้ว่าเราต้องซื้อไหมนะ นี่นี่ไง ชิบหายแล้วไม่ทันแน่ๆเลยโอ้ยทุกคนช่วยด้วยเออ <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะผมไม่ได้เติม Robux ไว้เลย เอ้ยเอาใหม่ เรามาออกท่องเรือกันใหม่ดีกว่าผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเราต้องตกเบ็ดแล้วก็หาปลาเว้ยเออ เอาใหม่ทุกคนเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันใหม่อันนี้ค้อน เข็มทิศ ตะเกียง โอเคตอนนี้เรามีเบ็ดนะครับเราสามารถ ตกได้นี่ไงทุกคนเออโอเคเดี๋ยวเราลองตกปลาดูก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันจะวิธีการตกมันตกยังไงนะมันกินยังไงไม่รู้เอ้ย เอ้ย ตกไปไหนอะ อ๋อตกฝั่งนี้ ไหนดูซิมันได้ปลายังอะอ๋อมันต้องรอสักพักนะครับถ้ามันเออถ้ามันติดแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเอาขึ้นมาให้เองนี่ไงครับเราได้ปลาแล้วมันเป็นปลาดิบนะครับไหนลองเอาไป วางตรงเตาเผานะครับตรงนี้ วางลงไปครับ โอเคนี่ก็เป็นการทอดปลานะ กด E เพื่อรับปลานะครับมันสุกยังอะใส่ไปอีกได้ไหม โอเคใส่ได้สองตัวครับ มันสุกยังไงอะมันดูยังไงว่าสุกครับ อ๋อกด E ได้เลยนะ อ๋อปลายังดิบอยู่เลย <laughs> ทุกคนปลามันยังดิบอยู่เลยเอาออกมาไวเกินไง เออมันต้องรอสักพักครับ ใช่ไหม ผมว่ามันต้องรอสักพักนะ เออนี่ไงมันสุกแล้วทุกคน โอเคสุกสองตัวเลย แบบนี้เราก็มีอาหารกินแล้วครับโอเคเรารู้วิธีการตกปลาแล้วนะครับตอนนี้เรามีอาหารกินแล้วไหนลองกินดูสิ กินยังไงอ่ะ กินก็คือคลิกใช่ไหมเอิมอ๋อคลิกค้างโอ้โหกว่าจะกินได้โอเค เริ่มจับทางได้แล้วครับ วิธีการเลี้ยว ใช่ไหม เราต้องทำไงอ่ะ มันบอกว่ายกตะขอขึ้นใช้หมวกกันน็อกเพื่อเลี้ยวใช้หมวกกันน็อกคืออะไรวะ <laughs> อะไรคือใช้หมวกกันน็อกวะ ด้านบนอ๋อนี่ไงโอ้โหอันนี้คือหมวกกันน็อกของเธอเหรอ บ้าจริง เฮ้ยมันใช้ยังไงอ่ะ อ๋อต้องเลี้ยวแบบนี้โอเคมันมีเกาะอยู่ด้านซ้ายใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะตรงนี้ครับนี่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  โอ้โหกว่าจะเลี้ยวได้ใช้หมวกกันน็อก <laughs> บ้าจริงแล้วใครมันจะไปรู้เรื่องวะ ใช้สมองไม่ใช่สิ ใช้หมวกกันน็อกเออเออเออ รู้เรื่องก็ได้วะ <laughs> ไอเราก็ไม่เคยเล่นเกมแบบนี้นะครับ โอเคไหนดูสิ ผมว่าไปชนปุ๊บเรือมันต้องแตกแน่ๆเลยเดี๋ยวฝั่งนี้อีกนิดนึงครับ โอเค เออเอ้ยเอ้ย อุ้ยฝั่งนี้มันเข้ายากว่ะ เลี้ยวอีกครับเลี้ยวอีกเพราะว่ามันเป็นเกาะค่อนข้างใหญ่ครับเห็นไหมถ้าเราจะขึ้นฝั่งนี้มันขึ้นยากนะ โอเคอีกนิดหน่อยครับอีกนิดหน่อย ปึ๊บเอาลงเลย โอเคเดี๋ยวเราก็เอียงเรือไปฝั่งขวาอีกนิดหน่อยนะ เพราะว่า ปึ๊บให้มันหักไปข้างหน้าไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะครับ เอ้ยเยอะไปเยอะไปเพื่อนเยอะไป โอเค ประมาณนี้ ยังไม่ถึงครับเดี๋ยวเราขับอีกนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็ เอาลง ปึ๊บโอ้ยชนจนได้ <laughs> บ้าจริงขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเคขึ้นได้ครับ โอเคหัวเรือมาอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปซ่อมเรือก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาสำรวจนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามีซอมบี้เออนั่นไงซอมบี้อยู่ข้างหน้าครับฟาร์มต้นไม้ก่อน สวย ปึ๊บเดี๋ยวเรือเรามันจมนะไม่ใช่อะไรครับทุกคนโอ้ถ้าเราเสียงดังปุ๊บหลอดมันจะขึ้นนะครับมันทำให้ซอมบี้ตกใจได้นะ โอเค ปึ๊บอันนี้มีทองด้วยอัญมณีครับอัญมณี นี่เอาไม้ไปเดี๋ยวเราไปซ่อมเรือก่อนครับเพราะว่าเรือเรามันจะพังแล้วมันชนเมื่อกี้มันน่าจะรั่วนะ การซ่อมก็ต้องใช้ค้อนครับนี่ไง แล้วก็เอามาตอกเลย อืมเรียบร้อยโอเค ไม่รั่วแล้วนะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรา มีปลาอยู่เนาะ ปลาก็คือปรุงสุกแล้วครับกินได้เลย อืมอร่อยหุ้ย ปึ๊บโอเค มาต่อไปเราก็จะไปดูซอมบี้ครับมันสามารถย่องได้นะเพื่อไม่ให้ซอมบี้มันตกใจนะครับทุกคน เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บเออตายโอเค ตอนนี้มีซอมบี้อันเดียวครับไม่รู้ว่าซอมบี้อยู่ไหนนะ ตอนนี้ไม่มีของเลย ไหนด้านบนดูสิมีซอมบี้หรือเปล่า อุ้ย มันเป็นรังอะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูดิ มันมีรูปปั้นด้วยนะ แล้วก็มีซอมบี้ อยู่ประมาณสองตัวด้านในตัวหนึ่งครับด้านนอกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มครับเดี๋ยวจัดการซอมบี้ให้หมดก่อนนะพวกนี้มันร้ายครับ เอ้ยมันมันรู้อุ้ยอุ้ยมัน warp อ่ะอืมอืม มัน warp ครับทุกคนเอ้ย ซอมบี้คาวบอยอืมอืม โอ้ตายเออ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เรียบร้อยครับซอมบี้โอ้โห นี่ไงครับรูปปั้นเป็นรูปดาบนะ แต่ก่อนน่าจะมีคนมาอาศัยอยู่ครับแล้วก็พวกซอมบี้ก็เข้ามายึดครองเออ อุ้ยน่ากลัวมาก อันนี้ F เก็บได้ครับแล้วเอาของพวกนี้ไปขายหรือเปล่านะ พอเอาไปขายแล้วก็แลกเงินมาครับเราก็จะรวยทีนี้เออ <laughs> โอ้โหการวางแผนของเราอันนี้อะไรอะ ตะเกียง โอเค ด้านบนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ อืม ตรงนี้ของน่าจะหมดแล้วนะ คิดว่าอย่างนั้นครับแล้วก็จะมีของตรงนี้ชิ้นหนึ่งเป็นทองคำเหรียญนะครับ น่าจะขายได้ดีนะ ตรงนี้หมดแล้ว อืมใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยวเราฟาร์มไม้ไปอีกสักเล็กสักหน่อยนะครับเพราะว่าอะไร อึ๊บ เพราะว่าถ้าไม้น้อยเนี่ย เราเรือพังปุ๊บมันจะซ่อมไม่ได้นะครับเราต้องเตรียมพร้อมให้ถึงที่สุดนะเออถ้าเราเอาไปแค่อันเดียวมันจะไม่คุ้มไงเผื่อมันไม่ค่อยมีเกาะแล้วมันมีพวกสัตว์ทะเลอะไรโหดร้ายเต็มไปหมดเลยนะเออมันต้องเตรียมพร้อมไงทุกคนใช่ไหม เออผมอ่ะเป็นคนที่เตรียมพร้อมดีอยู่แล้วเว้ย <laughs> ไหนดูสิ อึ๊บ ด้านบนมีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับโอเค น่าจะประมาณนี้ครับเกาะนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเพราะว่ามันหมดแล้วไหนดูสิตอนนี้เรามีไม้อยู่สิบอันน่าจะพอนะครับผมโอเค ไปกลับบ้านกันทุกคนน่าจะหมดแล้วครับเกาะนี้ ไปดูเกาะอื่นดูสิว่าจะมีอะไรบ้างนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเลี้ยวเรือก่อนครับมันจะได้หักออกจากเกาะตัวนี้เนาะ โอเคเลี้ยวออกไปครับเดี๋ยวมันจะชน ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราไปข้างหน้าเลยครับผมไปเรื่อยๆนะ Let's go ครับทุกคนยกขึ้นนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราตกปลาไปกินด้วยครับทุกวันนี้ ชีวิตต้องเดินด้วยท้องถ้าเราไม่มีอาหารเนี่ยท้องเรามันจะเดินไม่ได้นะครับมันจะว่างเลยอ๋อเกาะพ่อค้านี่ไงอีกหกร้อยมันก็จะถึงเกาะพ่อค้านะทุกคน มันขึ้นให้ดูข้างบนนะ เออ เฮ้ยมีมีมีเกาะด้านมีเกาะทางขวามือครับมีเกาะขวามืออุ้ยเบ็ดอะไรมันจะยาวขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปขวามือนะมันมีเกาะครับ อืม นี่ไง โอเค เฮ้ยอะไรอะเสียง เสียงน่ากลัวมาก ทำไมเรือไม่เดิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วทุกคนเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันมาบุก อืม โอ้ยมันมีพวกผีวิญญาณว่ะอืม เอ้ย บ้าจริง วิทยุเปิดอีก อ๋อมันปิดอยู่เฮ้ยอะไรวะทุกคนเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยมามาอีกแล้วทุกคนจิบหายแล้ว โอ้โหเลือดก็น้อย มันมาสองตัวเลย เอ้ยมันกำจัดยังไงวะ เอ้ย นี่นี่อืม นี่แน่อุ้ยไม่โดน นี่แน่เอ้ยตายเค มาอีกไหม โอเคเดี๋ยวเราไปทอดปลาก่อนทุกคน ปึ๊บ โอ้ยไม่มีปลาชิบหายแล้วยังไม่ตกยังไม่ได้หรอเอ้ยมันมาอีกแล้ว อุ้ยต้องรอเช้าอุ้ยโคตรเยอะบ้าจริงทุกคนจะตายอีกแล้วเนี่ยเอ้ย อืมอืมอืม บ้าจริงเราจะตายไม่ได้สิวะเราเพิ่งเอาชีวิตรอดมาได้ เอาดิเอาดิ เอ้ยมันมันวาร์ปว่ะเออ เออ เออ ไอ้เชี่ย ทำไงจะเอาชีวิตรอดได้วะทุกคน บ้าจริงยังไงก็เดี๋ยวตาหน้าเรามาแก้มือไหมทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่โอ้โหเสียดายของว่ะ